สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับวันนี้เราประเดิมเจาะประเด็นด้วยฉากใหม่
ทดลองหน่อยเป็นไงบ้างเอ
อ่านะครับ
อ
แต่ว่าหัวข้อเนี่ยเป็นโหเรื่องราวที่ถูกพูดถึงนะครับ เป็นวงกว้างเลย
อืม
นะสำหรับวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ หลังจากที่จบเกม เอฟ เอ Cup ไปแล้ว
ครับ
มี สี่ ทีมนะครับที่สรุปว่าจะต้องมาเตะรีเพย์กันอีกครั้งหนึ่ง
เป็นสี่ทีมจากพรีเมียร์ลีกจริงๆยังมีลีกอื่นๆด้วยที่ที่
อืม
replay แต่ว่าเราจะนับแค่เอาพรีเมียร์ลีกแล้วกันที่มันเป็นปัญหา
ถูกต้องนะครับ
อืม
ทีนี้ครับประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนะ มีหลายฝ่ายเนี่ยออกมาทั้งแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในเคสของเจอร์เก้นคล็อปนะกับสโมสรลิเวอร์พูลที่บอกว่า นัด replay ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะไม่เอาทีมชุดใหญ่เล่นแล้วนะจะส่งทีมสำรองลงหมดเลย
แล้ว แล้วก็จะให้โค้ชชุดเยาวชนคุมทีมแทนไปด้วย
ถูกต้องนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะกันว่ามันมีมุมไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
ครับ
นะครับ ไปเริ่มกันที่มาทำความเข้าใจกับระบบช่วงเบรกหนีหนาวของพรีเมียร์ลีก
อืม
เนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกที่มีการประกาศใช้งาน
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
ถูกต้องนะครับ แล้วก็ผลกระทบของ สี่ ทีมที่เตะรีเพย์ในช่วงเบรกหนีหนาว ทีมไหนมีมากน้อยขนาดไหนเรามาดูกัน
อืม
ก็เบรกนี้หนาวเนี่ยนะครับก็มีการลงมติให้ใช้ปีนี้เป็นครั้งแรกอย่างที่บอกไปนะครับแล้วซึ่งเขาจะแบ่งเป็นสองชุดนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่จะได้สลับกันเบรกหนีหนาวชุดแรกนะครับจะได้เล่นวันที่แปดแล้วค่อยไปพักวันที่สิบห้า
อืม อืม
อืม
อ่าส่วนอีกชุดหนึ่งหยุดวันที่แปดและค่อยเล่นวันที่สิบห้า
พูดง่ายๆชุดหนึ่งเตะก่อนแล้วค่อยพักอีกชุดหนึ่งพัก
อืม
ใช่
ก่อนแล้วค่อยเตะ
สิบทีมสิบทีม
อืม
อืม
แบ่งเป็นสองชุดก็ครบยี่สิบทีมพอดี
อืม ครับ เรื่องนี้เราเคยทำเจาะประเด็นไปครั้งหนึ่งแล้ว
นานแล้วหลายเดือน
นานแล้วนู่นครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎใหม่ของฟุตบอลอังกฤษแล้วทางพรีเมียร์ลีกเองก็แจ้งให้กับสโมสรเนี่ยได้รับทราบไปตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ เกี่ยวกับกฎที่มีการระบุใช้รวมถึงแต่ละสโมสรก็ได้รับเหมือนกับส่งคำยินยอมไปให้กับทางพรีเมียร์ลีกแล้วเช่นกัน
แล้วประเด็นก็คือสี่ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ต้องเตะนัด replay เนี่ยปรากฏว่าได้เบรกชุดแรกในวันที่แปดกุมภาพันธ์หมดเลย
อืม
ซึ่งกรณีของลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปเขาก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่า ทีมตัดสินใจร่วมกับบอร์ดบริหารไปแล้วว่าจะให้ชุดเยาวชนแล้วก็โค้ชชุดเยาวชนเนี่ยคุมทีมเลย
ครับ
อื
ตัดสินใจร่วมกันตั้งแต่
ม
สอง อาทิตย์ที่แล้วว่าถ้าเกิดมีการ
อืม
replay จะเลือกแบบนั้นไม่ได้เอาชุดใหญ่ลงแข่งเพราะว่าอยากจะให้นักเตะชุดใหญ่แล้วก็สตาฟชุดใหญ่ได้พักเบรกหนีหนาวจริงๆ
ใช่ ก็เป็นการตัดสินใจที่เราก็เห็นเลยว่าสโมสรรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันในทุกๆฝ่าย
ครับทีนี้มาดูนี่หน่อยดีกว่าว่าสถิติดูเป็นกราฟให้ดูเลยว่าถ้าเกิดต้อง
อืม
replay เนี่ยจำนวนการพักมันจะน้อยลงไปกี่วันนะครับสี่ทีมจากพรีเมียร์ลีกเริ่มกันที่นิวคาสเซิลก่อนนะครับปกติเนี่ยจะได้พักเบรกหนีหนาว สิบห้า วันแต่พอมีเกม replay FA Cup เข้ามาเกี่ยวข้องเหลือ สิบสอง วัน
ครับ
ลิเวอร์พูลจาก สิบสี่ เหลือ สิบเอ็ด วันสเปอร์จาก สิบสี่ เหลือ สิบเอ็ด วันเหมือนกันแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนี่หนักสุดเลยจากจะได้พัก สิบสี่เหลือแค่
อืม
สิบ วันเท่านั้น
อื
ใช่ครับคือลาพาสเซลบอกว่า
ม
โอ้โห flight ที่จองเอาไว้ ยกเลิกหมดเลย
อืม
ในในวันในวันที่จริงๆ
อืม
วันที่หนึ่งที่สองเนี่ยเตะพรีเมียร์ลีกเสร็จ จะได้พักหนีหนาวแล้ว
อื
สอง สัปดาห์ แต่ต้องมา delay ไปก่อนเสียเวลาจากภาพที่เราเห็นถึง
ม
สี่ วัน เพื่อรอเตะ
ครับ
อืม
เอฟ เอ คัพรีเพย์
อืมนะครับทีนี้นะก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเกิดเป็นสองกระแส
อืม
มันมีทั้งมุมที่เห็นด้วยนะครับกับแนวคิดของเจเกนคล็อปและก็ทั้งมุมที่ไม่เห็นด้วยนะครับทั้งสื่อแล้วก็พวกบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูทั้งสองฝั่งเริ่มที่เจเกนคล็อปก่อน
อืม
ครับผม
เขาให้เหตุผลชัดเจนเลยบอกว่าตัดสินใจเรื่องนี้ร่วมกับนักเตะมีการสอบถามกันเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ต้องการให้นักเตะเนี่ยพักอย่างเต็มที่ด้วย
ใช่ครับคล็อปให้เหตุผลไว้เนี่ยผมว่าจริงๆมันชัดเจนอยู่แล้วเหมือนกันนะกับเหตุผลของคล็อปมันไม่มีอะไรที่ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันก็ต้องมีแง่เสียที่ตามมา แต่สิ่งที่คล็อปตัดสินใจล่วงหน้า สอง สัปดาห์เนี่ย เขาคิดว่า กรณีหลักๆเนี่ยเขาต้องการให้นักเตะได้ไปพักกับครอบครัว
อืม
อืม
ให้นักเตะได้พักฟื้นร่างกายและจิตใจเขาย้ำสองคำนี้นะครับ ในในการที่ได้เบรกหนีหนาวเนี่ยเขาบอกมันจำเป็นอย่างยิ่ง และเขาไม่อยากให้ต้องมาเสียต้องมา หยุดมาเล่น เอฟ เอ คัพก่อน ต้องมาซ้อมก่อน
ครับ
แล้วค่อย delay หายไป สามสี่ วันคล็อป
อืม
อืม
ไม่ต้องการสิ่งนั้น
อือฮึ
อืมนะครับแล้วก็บอกว่าแนวคิดนี้มีสื่อเปิดเผยนะว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลก็ไฟเขียวเลยเห็นด้วยกับคล็อปอย่างเต็มที่
อืม ใช่ครับ สื่อดังอย่าง บี บี ซี เป็นฝ่ายบอกเองว่า
แล้วคือสาเหตุที่ลิเวอร์พูลเป็นประเด็นเพราะอะไรเพราะเหมือนที่บอกไปว่าเจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าจะให้เยาวชนเตะไปเลยแต่ในขณะที่นิวคาสเซิลสเปอร์เซาท์แฮมป์ตันพวกนี้อาจจะยังเป็นชุดผสมระหว่างชุดใหญ่กับดาวรุ่งอยู่
อืม ครับ ใช่ครับ
อืม
อืม
ครับต่อมาครับพอเมอร์สันนะก็ออกมามองในมุมเดียวเห็นใจเจเกนคล็อปแล้วก็บอกว่าการทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับลิเวอร์พูลแล้วเนื่องจากให้ความสำคัญกับสองถ้วยที่ต้องยอมรับว่าใหญ่กว่าอย่างพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
คือพอลเมอร์สันเนี่ยเห็นด้วยกับเจอร์เก้นคล็อปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเขาบอกว่าคล็อปสามารถเลือกได้ว่าจะพักหรือไม่พักในกรณีแบบนี้และที่สำคัญพอลเมอร์สันเน้นย้ำไปที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่
อืม ครับ
รอคอยมานานถึง สามสิบ ปี
อืม
ซึ่งการที่จะรักษาโมเมนตัมจุดนี้ทั้งพรีเมียร์ลีกรวมไปถึง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เป็นแชมป์เก่าเนี่ยแน่นอนว่าถ้าในเมื่อคุณจะโฟกัสสองถ้วยนี้แล้วอ่ะบางที เอฟ เอ Cup ถ้ามันเป็นโปรแกรมที่งอกเพิ่มขึ้นมาจากนัด replay อ่ะมันอาจจะต้องแบบเปลี่ยนชุดลงแข่งขันจริง
อืม
ก็พักบ้างก็ได้
ๆอืม
อืม
ให้ร่างกายนักเตะได้พักบ้างก็ได้นั่นคือสิ่งที่เมอร์ซันบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนเลือกเองได้
เพราะจริงๆอ่ะนัดที่เจอกับ ทรูสบิลลี่ตอนที่เจอกันก็ไม่ได้ถึงขั้นเอาเป็นชุดเยาวชนนะเป็นชุดผสม
อืม
ชุดเดียวกับเอางี้ผมพูดง่ายๆนะชุดเดียวกับที่เจอกับเอเวอร์ตัน
อืม
เพียงแค่เปลี่ยนประมาณสามตำแหน่ง
ครับ
แถมสามตำแหน่งที่เปลี่ยนออกมาเป็น senior ด้วยซ้ำ
อืม
ถ้าพูดกันตามตรงผู้เล่นเอาจริงกว่าชุดที่เจอชนะเอเวอร์ตันมาได้ด้วยซ้ำอีก
อ
ครับ
เพราะว่ามีมาติปมีฟาบินโญมีลอบเลน
ืม
ดังนั้นเนี่ยโดย
อืม
ถูกไหมครับ
พื้นฐานเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่ได้ให้เกียรติ เอฟ เอ Cup นะแต่
อืม
อืม
แค่พอมีโปรแกรมงอกเพิ่มขึ้นมาจาก replay อ่ะ
ครับ
มันเป็นไฟบังคับที่ทางคล็อปแล้วก็ลิเวอร์พูลมองว่าให้ให้ชุดเยาวชนเหมือนตอนที่เล่นในลีกครับเจอกับแอสตันวิลล่าแบบนั้นมันน่าจะส่งผลดีแล้วก็เป็นทิศทางบวกต่อโมเมนตัมในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่า
อืม นะครับ เอ่อ เจมี่คาร์เรเกอร์ก็มองเหมือนกันเลยบอกว่าถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าเบรกหนีหนาวเนี่ยมันไม่สามารถมาย้อนหลังกันได้
เออคือจะมาแบบว่าเตะก่อนแล้วคุณค่อยไปเบรกจริงๆมันก็ไม่ได้เชิงย้อนแต่อย่างที่เราขึ้นภาพเมื่อตอนต้นรายการสักครู่นี้
อืม
ที่มันจะมีจำนวนวันที่หายไปใช่ไหมคุณย้อนไม่ได้สิคุณก็เท่ากับว่าวันหยุดคุณก็จะหายไปสี่วันเลยคุณก็ได้
อืม หายไปเลย
ครับ
อยู่แค่สิบวันนะคุณโอเคหรือเปล่า
อืม อืม
ซึ่งหลายๆทีมอย่างฮัสเซลฮุสอ่าลาฮัสเซลฮุสเซลซาแธมป์ตันที่จะต้อง replay กับมูรินโญ่ที่คุมสเปอร์อยู่เนี่ย
อืม
อันนั้นเขาก็เลือกกันแล้วว่าเขาจะไม่ได้พักเพราะว่าเขาอยากเข้ารอบแบบเขาก็เน้นน่ะ
อืม อืม
แต่ถามว่าเจนคอปไม่เน้นไหมผมว่าก็มองว่าไม่ถึงกับไม่เน้นนะ
อืมอืม
เพราะผมก็มองว่าคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลเจอคือชูบิลลี่โอเคนัดที่ผ่านมาไปเยือนที่บ้านชูบิลลี่ต้องบอกว่าชูบิลลี่เล่นแบบดีมากในขณะที่ลิเวอร์พูลโอ้โหมาตรฐาน
อืม
drop เล่น
อืม
ครับ
แย่กันแทบทั้งทีมแต่กลับมาเล่นในบ้านลิเวอร์พูลอีกนัดหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แปลว่าลิเวอร์พูลตกรอบไปแล้วนะมันืแปลว่าลิเวอร์พูลยังมีโอกาสแก้ตัวอีกนัดหนึ่งนะ
อ ม อืมอืม
และเด็กๆพวกนี้ก็ยังมีโอกาสได้แก้ตัวในแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนๆด้วย
อืม คือมุมมองของคาแรคเกอร์มองแบบนี้ครับ เขามองว่าถ้าเราลองเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งนะ สมมุติว่ารอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศนะ แล้วคู่แข่งไม่ใช่ชูสบิลลี่นะ ยกตัวอย่าง อ่ะ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นศึกแดงเดือดเลย ต้องเตะ replay อย่างเงี้ย คาแรคเกอร์กำลังมองว่าเจนคล็อปจะต้องใส่ชุดใหญ่ลงเล่นแน่นอน
อืม อืมอืม
เพราะดูเปรียบเทียบความสำคัญกับคู่แข่งที่เจอด้วย เราไม่ได้หมายความว่าเราดูถูกชูสบิลลี่
ใช่
แต่เขามองว่าศักยภาพของทีมสำรองก็ยังสามารถมีดีพอจะเอาชนะได้
อืม อืม คือคือในจุดเรื่องประมาณเนี้ยเรื่องเรื่องที่พูดอยู่เนี่ย
อืม
เมอร์ซันก็พูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันว่าเขาก็มองว่าลิเวอร์พูลชุดเนี้ยเขาไม่ได้ดูถูกชูบิลลี่นะ
อืม
อืม
แต่เขาเชื่อว่าเด็กชุดนี้ก็มีโอกาสชนะได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช้คำว่ามีโอกาสชนะชูบิลลี่ได้
อืม นะครับ
ครับ
เบเดมโรเจอร์เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงนี้ เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเจเก้นคล็อปที่จะตัดสินใจ ว่าจะส่งชุดไหนลงเล่นและที่ผ่านมาโปรแกรมหนักจริงๆ
โรเจอร์สบอกว่านี่คือเหตุผลที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมีสามชุดให้เลือกใช้งาน
อืม
นักเตะตัวจริง นักเตะตัวสำรอง แล้วก็ชุดเยาวชน
อืม
ดังนั้นการที่ถ้าเกิดเจอเก้นคล็อปคิดจะให้โอกาสชุดเยาวชนมาแข่ง โรเจอร์สก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดอะไร
อืม
แล้วโรเจอร์สก็บอกเองนะครับว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยตั้งแต่ธันวาคมมาจนถึงตอนนี้ มันแน่นจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าบางทีมโฟกัสกับอันไหนอยู่แล้วไปฝืนใช้ตัวหลักต่อเนี่ยมันส่งผลกระทบแน่
ครับ
แล้วเบรนแดน โรเจอร์สเขาก็มองว่าก็ในเมื่อคุณคิดเรื่องของการเบรกหนีหนาวมาแล้วอ่ะถ้าคุณอยากให้นักเตะชุดใหญ่ได้พักจริงๆเพื่อให้ร่างกายไม่กรอบก่อนที่จะถึงศึกยูโร สองพันยี่สิบ เนี่ย
อืม
มันก็ควรต้องให้นักเตะชุดใหญ่ได้พักจริงๆนี่คือมุมมองของโรเจอร์ส
อืม
ใช่ครับ
ครับนี่เสียดายนะที่ แมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่ต้องเตะ replay นี่ถ้าเตะ
ใช่
replay นี่เราอาจจะได้เห็นเป๊ปออกมาพูดอีกคนนึงเหมือนกัน
เออเออเออ
นะ
คือผมผมก็เห็นว่าหลายๆทีมก็ใช้การหมุนผู้เล่นแบบนี้
ครับ
โรเจอร์เองเนี่ยเปลี่ยนแทบจะสิบเอ็ดตัวจริงเลยในการที่เล่นรอบล่าสุด แล้วก็เอาตัวรอดได้ไงคือชนะหนึ่งศูนย์ไง
อืม อืม
คือชนะเนี่ยดราม่าไม่เกิดแต่ว่าพอคุณเสมอปุ๊บดราม่าเกิดเลย
อืมก็หนักขึ้น
มันมันมีสิ่งที่ตามมาแหละ
ใช่
นะครับ
นะอันนี้คือมุมมองของฝั่งที่เห็นด้วย
ครับ
ทีนี้เรามาดูฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเหตุผลน่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงทีละคนเลยเริ่มที่ริโอเฟอร์ดินานด์ก่อนบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยควรจะเน้นคว้าแชมป์ในทุกรายการแล้วก็กุนซือเนี่ยควรจะอยู่คุมข้างสนามไม่ว่ากรณีใดก็ตาม
อืมคือ ทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์ก็มีมุมที่บอกว่าเข้าใจคล็อปว่าคล็อปต้องเป็นคนเลือกเองคล็อปอาจจะมั่นใจก็ได้ว่าทีมเยาวชนเนี่ยก็อาจจะชนะชูบิลี่ได้
อืมอืม
แต่นั่นแหละไอ้เรื่องที่บอกว่าไม่คุมข้างสนามแล้วก็เรื่องที่บอกว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่แบบมีถ้วยอะไรอยู่ต้องพยายามคว้าให้ได้สิ
อืม
มุมนี้ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืม
มันก็เป็นมุมที่ ถามถามว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้มาลุ้นแชมป์หลายๆถ้วยในปีเดียวแบบนี้มันก็มีไม่บ่อยนะ
ครับ อืมคือเฟอร์ดินานด์เน้นไปที่ตัวของผู้จัดการทีมเขาบอกว่าอ่ะเป็นเป็นสิทธิ์ของคุณจะส่งชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดเยาวชน
ใช่ใช่ อ่า
ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสามได้หมดแต่โค้ชควรจะอยู่ข้างสนาม
แต่โค้ชเขาก็อยากหนีหนาวด้วยไง
<laughs> นะครับคือเราต้อง
คงจองเที่ยวบินจองอะไรหมดแล้วมั้ง
ใช่คือเราต้องทำความเข้าใจว่าตอนอยู่บุนเดสลีกาเขามีพักเบรกมา
อ่า อืม
สำหรับเจเก้นคล็อปพอมาอยู่พรีเมียร์ลีกอ่ะมีเวลาให้เขาเขาก็อยากใช้อภิสิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน
อืม
คือเกี่ยวกับเรื่องของตัวกุนซือเนี่ยถามว่าความเห็นของเฟอร์ดินานด์เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นไหมจริงๆก็ฟังขึ้นนะ
อืม
เรื่องของการมีตัวกุนซือแต่ว่าถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งผมว่าก็มองได้ก็คือถ้าเกิดใครจำกันได้ตอนที่เจอกับวิลล่า เจอร์เก้นคล็อปก็ให้โค้ชเยาวชนชื่ออะไรนะครับคนนี้
อ่านิวคริสลีย์
อ่ะก็ให้โค้ชเยาวชนคุมทีมไปเลย
อืม
แล้วดูทรงแล้วเกมเจอกับชูสบิลลี่ในเกมนัด replay เนี่ยก็น่าจะเอาทีมชุดเดียวกับตอนเจอวิลล่าลงเล่น
อืม
ไม่ใช่ตัวสำรองของชุดใหญ่นะเพราะตัวสำรองไปพักเบรกหนีหนาว
ใช่ โอ้โห
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเอาตัวสำรองมาลงเล่นเอาเยาวชนที่เคยเตะลีกคัพมาก่อนแล้วผมว่าถ้าให้ตัวกุนซือชุดเยาวชนมาคุมอ่ะผมว่าถ้าเรามองอีกมุมนึงนะมันก็เป็นการให้เกียรติทีมชุดนี้เป็นการให้เครดิตนักเตะเยาวชนของลิเวอร์พูลเหมือนกัน
อืม คือตอนนั้นน่ะเจอกับแอสตันวิลล่านะครับสภาพทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลอ่ะมันเป็นเยาวชนที่ผมว่ามันต่ำกว่า ยู ยี่สิบสาม เพราะว่ามีหลายๆคนที่
อืม
อย่างน้อยสามคนถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ
ไปสโมสรโลก
เคอร์ซิสโจนเนโควิลเลียมพวกนี้ไปสโมสรโลกลีอานบูสเตอร์บาดเจ็บมันทำให้ในเซตวันนั้นน่ะมันเป็นชื่อที่แบบเฮ้ยมาจากไหนกันเพียบเลยแล้ว
อ่าอ่า
ครับ
มันไม่ใช่แค่ ยู ยี่สิบสามนะเอา ยู สิบแปดมาผสมแล้ววันนั้นน่ะ
ใช่คือขึ้นชื่อ
ครับ
ยู ยี่สิบสาม แต่เราไปกางดูรายชื่อจริงๆเนี่ยไปดูอายุนักเตะแต่ละคน สิบหก
เออ
สิบเจ็ด แบบนี้
แล้ววันนั้นเจอกับผู้เล่นที่โอเคอาจจะเป็นตัวสำรองของทางฝั่งแอสตันวิลล่าแต่เป็นสำรองที่เป็นนักเตะอาชีพจริงๆ
อืม
ครับ
เป็นพวก อาเมดเอลกาซี่อะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ที่แบบโอ้โห
มีประสบการณ์มาแล้ว
คุณ ติดทีมชาติมาแล้วอะไรทั้งนั้นเลยคือพอเจอไปอ่ะเด็กเนี่ยสู้ไม่ได้เลยแต่ว่าครั้งนี้เจอกับชูวิลลี่ผมมองว่า
อืม ใช่
น่าจะสูสีอยู่นะและได้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยผมมองว่ามันก็มีมุมที่จริงๆเอาเอาเด็กไปสู้เนี่ยมันก็ยังพอวัดได้อยู่นะ
อืม อืม
อืมอืม
ครับมาร์ตินคีโอนครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยควรจะให้ความเคารพกับแชมป์
อืม
เอฟ เอ คัพมากกว่านี้นี่คือถ้วยที่มีที่ทีมชุดปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยได้สัมผัสเหมือนกัน
อืม
อืม
มาร์ตินคีโอเนี่ยเขาบอกว่าผมก็เห็นคล็อปพูดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องลงแข่งมากเกินไป
อืม
พวกเขามีโอกาสส่งตัวจริงลงสนามได้ในเกมเจอกับชูสบิลดี้นัดแรกเพราะเหนือก็เยอะแต่สุดท้ายก็ rotation กันเพียบเลยนะครับแล้วก็ผลงานของลิเวอร์พูลถือว่าแย่ที่สุดในช่วง สองถึงสาม ปีหลังด้วยของรายการ
อืม
เอฟ เอ Cup ที่พักหลังไปไม่ถึงฝันนะครับในขณะที่ชูสบิลลี่เนี่ยคีโอนก็ชมว่าเล่นได้ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มาร์ตินคีโอนเขาก็บอกว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ควรจะเน้น เอฟ เอ Cup เหมือนกันเพราะนี่คือถ้วยที่ทีมชุดปัจจุบันเนี่ยโอเคอาจจะเคยเป็นแชมป์ ยู ซี แอล มาแล้วและมีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่
อืม
เอฟ เอ Cup ยังไม่เคยสัมผัสเขาก็มองคล้ายๆกับริโอเฟอร์ดินานด์
อืม
ว่ามันควรจะเอาถ้วยนี้เหมือนกัน
อืม
อืมผมมองว่าก็นักเตะลิเวอร์พูลก็อยากได้แหละนะจริงอย่างที่จริงอย่างที่คีโอนบอกนะแต่ถ้าลงด้วยเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าไปนักเตะทุกคนยอมรับเงื่อนไขนี้แล้วว่าก็เดี๋ยวจะไปเบรกนี้หนาวกันอันนี้ก็ให้เด็กเล่นไป
อืม อืม
แสดงว่านักเตะทุกคนก็รู้เหมือนกันว่าเอาโอเค ให้เด็กเล่นไปเลยจะเกิดอะไรก็เกิดแต่เป้าหมายที่
อืม
สโมสรมอง ที่ชัดเจนมากกว่ามันคือพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีก
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
มันคือชัดเจนเลยไง
อืมนะครับอ่ะมองลงลึกไปครับมาดูเจาะบทสัมภาษณ์ของคีโอนต่อนะครับเรื่องของความเคารพในรายการการแข่งขันเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ต่อจากเนี้ยอ่ะเพื่อเป็นการตัดปัญหาเลยจะได้ไม่มีดราม่าเกิดขึ้นแบบนี้อีกเอฟ
อืมอืมอืม
เอ ประกาศออกกฎเลยว่าควรนะทุกทีมต้องส่งทีมที่มีความแข็งแกร่งลงสนาม
ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องยากนะอ่ะอย่างแรกเลยคุณจำกัดความคำว่าแข็งแกร่งยังไง
อืม
ถูกไหมคุณจะไป fix อย่างเช่นอ่านักเตะอย่างดิว็อกโอริกี้
อืม
นักเตะอย่างเซอร์ดานชากิรีเคอร์ติสโจนคุณมองเขาอยู่ในทีมไหน
อืม
ผมว่ามันจะไปจำกัดความยากว่าเฮ้ยต้องเอาชุดใหญ่เต็มที่ชุดแข็งแกร่งลงเล่นผมว่ามันเลยบีบบังคับยากและมันเป็นสิทธิของแต่ละทีมด้วย
ถูกต้อง
ดังนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าจะถึงขั้นออกกฎให้เอาตัวจริงลงเล่นเนี่ยมันก็ยาก
อืม
และบางทีมันมีหลายๆปัจจัยตัวเจ็บมีโปรแกรมถงโปรแกรมที ดังนั้นผมว่าแนวคิดเนี้ย ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ถ้าจะบังคับ
อืม
ครับ
อย่างเดียว
คือผมไปย้อนผมไปเพิ่งไปเปิดดูก่อนมาเข้ารายการเนี่ยผมลองดูซิว่าโปรแกรมตั้งแต่เดือนธันวาคม
อืม
ไปจนถึงเบรกนี้หนาวของลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลเตะกี่นัดสองเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ สิบแปดเกม
อืม
เฉลี่ยเดือนละเก้านัด
อืม
ถือว่าเยอะมากนะ
คือโปรแกรมขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะส่ง ชุดใหญ่ลงทุกนัดแล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย หนึ่งเลยต้อง rotation ในตอนที่เตะที
อืม
สองคือคุณก็ต้องเลือกแล้วว่าสมมติมันมีโปรแกรมมาติดกันระหว่างพรีเมียร์ลีกกับฟุตบอลถ้วยอย่างลีกครับหรือ เอฟ เอ ครับคุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณจะส่งชุดไหนลงรายการไหน
อืม
อืม
ประมาณไหน ซึ่งผมว่าลิเวอร์พูลเขาเลือกชัดเจนตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วนะ
อืม
คุณไปย้อนดูได้ตั้งแต่ลีกครับรอบแรกๆที่ผ่านมาได้ก็ใช้เด็กแล้วก็ผ่านมาได้
อืม
อืม
แค่มาแพ้ตรงแอสตันวิลล่า กับ เอฟ เอ ครับ ก็ใช้เด็กผสมกับ ชุดสำรองชนะเอเวอร์ตันมาได้แต่ล่าสุดเสมอชูบิลลี่ก็ยังไม่ได้แพ้
อืม ครับ
อืม
ก็ยังอยู่ในเส้นทาง
นะครับอ่ะการออกกฎบังคับทีมแข็งแกร่งอาจจะทำได้ยากนะทีนี้อ่ะลองลองอีกอย่างหนึ่งล่ะถ้าสมมติว่า
ยากยากมากครับยากมาก
เอฟ เอ บอกว่าอ่ะ ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นออกกฎส่งทีมแข็งแกร่งไม่ได้ไม่เป็นไรทีนี้เรามานั่งพูดคุยกันหน่อยว่า เอฟ เอ ยังจะให้มีการ replay การแข่งขันหรือจะปรับไปเป็นจบในนัดเดียวเลย
คือไอ้เรื่องเนี้ย ผมว่ามันควรจะยกเลิกไปนานแล้ว
อืม
ผมว่าไม่ใช่แค่ เอฟ เอ ครับนัดรีเพลย์บอลลีกครับรอบรองชนะเลิศผมว่าก็ไม่ควรเย้าเยือน
อืม
มันเป็นการเพิ่มโปรแกรมโดยใช่ใช่เหตุ ที่ผ่านมาผมว่าวงการฟุตบอลอังกฤษก็มีการพัฒนาขึ้นในหลายๆส่วนนะอย่างเช่นเบรกหนีหนาวคุณไม่เคยมีมาก่อนแต่คุณก็อ่ะหยิบมาใช้ในซีซั่นนี้
ครับ
วี เอ อาร์ พรีเมียร์ลีกก็หยิบมาใช้ในซีซั่นนี้เพราะฉะนั้น ผมว่าโอกาสที่ในอนาคตอ่ะถ้าอยากจบปัญหาทุกๆอย่างในเมื่อมันมีดราม่าเช่นเอาตัวสำรองลงเล่นให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติแล้วมันไปเพิ่มโปรแกรมเปล่าๆเนี่ย
อืม
ผมว่ามันควรจะตัดไปเลยเอาให้จบนัดเดียวรู้แล้วรู้รอดไปเลยถ้ายิงกันไม่ได้ในเก้าสิบนาทีคุณก็ต่อเวลาคุณก็จุดโทษจริงๆต่อเวลาไม่ควรมีด้วยซ้ำมันควรจะเก้าสิบนาทีแล้วจุดโทษไปเลยเพื่อ
อืม ครับ อืม
save สภาพร่างกายให้ดีที่สุดโอเคหลายคนอาจจะเป็นห่วงในเรื่องของอ่าการเลือกนักเตะส่งลงและมีผลเกี่ยวกับพวกลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
อืม
แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณยอมลดโปรแกรมพวกนี้ตัดไอ้พวกปัจจัยภายนอกยิบย่อยออกไปอ่ะผมว่าบางทีหลายๆทีมอ่ะอาจจะมาโฟกัสในแมตช์แมตช์เดียวได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะ
เขาจะ rotation เอาตัวจริงผสมลงมาบางตัวด้วยซ้ำ
ถูก ถูกครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าโปรแกรมเขาไม่ได้ถี่จัด
ใช่ใช่
อืม
ขนาดนั้น
ใช่ใช่
ถูกไหม
อืมครับในปีนี้ครับลาลิก้าสเปนเพิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนกฎครั้งแรกเลย
อืม
นะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยอย่างโกปาเดเล
ครับ
นะปกติแล้วโกปาเดเลเนี่ยเตะเหย้าเยือน ตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายเลยแต่ก็มีกระแสจากทีมใหญ่ออกมาตลอดว่าโปรแกรมมันก็เยอะไปอ่ะทีนี้ปีนี้ทางฝ่ายจัดลาลิก้าเปลี่ยนกฎเลยครับโกปาเดเลเตะแค่นัดเดียวพอเลย
อืม อืม ครับ
อืม
อันนี้ครับมันแสดงให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของกฎมันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้
และเรื่องของระบบอะไรพวกนี้มันไม่ควรย้อนแย้งกันถ้าคุณคิดจะให้มีเบรกหนีหนาวแล้วพรีเมียร์ลีกกับ
อืม อืม
เอฟ เอ มันต้อง co กัน
อืม
ว่าถ้าในช่วงมีเบรกหนีหนาวเนี่ยคุณต้องไม่มีโปรแกรมในช่วงนี้ไปเลยถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
ฟุตบอลอังกฤษโดนวิจารณ์มาตลอดว่าหลายๆ ครั้งไม่ค่อยปกป้องทีมเวลาลงเล่นฟุตบอลรายการยุโรปโชเซ่มูรินโญ่เคยวิจารณ์เลยว่า
อืม
พรีเมียร์ลีกควรจะต้องเห็นอกเห็นใจทีมที่ลงเตะฟุตบอลยุโรปบ้างเพราะว่าเวลาเขาไปคุมทีมอื่นในเกาโชเซเรียอากับอินเตอร์
หลีกให้เลย
ในลาลิก้าสเปนกับเรอัลมาดริด
เขาจะมี ช่วยเอื้อ
เขาจะมีช่วงที่เอื้อเอื้อให้กับทีมที่ลงแข่งฟุตบอลยุโรปจริงๆซึ่งจริงๆปีนี้พรีเมียร์ลีกเริ่มแล้วคือมีเบรกหนีหนาวอันนี้ผมว่าช่วยผมว่าดีแต่
อืม อืม
มันย้อนแย้งกัน
อืม
เนี่ย
ตรงที่มี replay เข้ามาตรงล็อกเนี้ย
คุณไปขัดเขานิดนึงคือโอเคมันอาจจะเป็นเคสสุดวิสัยที่ว่าก็เพราะคุณ
อืม
replay เองนี่แ
อืม
อืม
ต่มันก็เหมือนเป็นกฎที่คุณก็ยังยังแก้มันไม่ขาดอยู่
มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ
อืม
ถ้าอยากแก้ที่ต้นเหตุตัดนัด
ใช่
replay ตัดเลขสองลีครับจบเลย
เกี่ยวกับเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เราที่เห็นด้วยแล้วก็บทวิเคราะห์ที่เรานำมาพูดอย่างเดียวคือถ้าใครได้ไปตาม Twitter ของทางแกรี่ ลินิเกอร์คนนี้ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลชื่อดังเลยแล้วก็
อืม ครับ
เป็นกูรูอยู่ทางของ บี บี ซี
บี บี ซี
เป็นพิธีกรหลายหลายช่องเลยเหมือนกันของเมืองนอกเขาก็แสดงความเห็นว่า ล้าหลังไปแล้ว
อืม
อืม
สำหรับกฎไอ้เนี่ย การ replay เนี่ยเขาบอกควรจะยกเลิกไปได้แล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งผมว่าหลายๆคนก็ก็เห็นตรงกันนะว่ามัน มันเปลืองแรงใช้เหตุ
ใช่
ลาฟฮัสเซนฮูเซลกุนซือของซาอุดิตันนี่แหละที่ต้อง replay กับสเปอร์ของมูรินโญ่เนี่ยก็พูดเองว่า มันไม่สมเหตุสมผลนะผมต้องยกเลิก
อืม
fight ทั้งหมดเลย
อืม
มันควรจะต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษให้มันจบไปเลย
อืม
มันเพิ่มเวลาแค่อีกสามสิบนาที
ถูกถูก
อืม
ก็งงว่าเขาจะเขาอาจจะ กำลังมองถึงรายได้เวลาเล่น replay การถ่ายทอดสดมันก็ได้เพิ่มนะ
อืมอืม มันได้ ก็เหมือนกับมีโปรแกรมขึ้นมาอีกนัดหนึ่ง
หรืออาจจะมองว่าแบ่งรายได้ให้กับทีมเล็กที่ที่เวลาทีมเล็กเล่นจะได้ส่วนแบ่งเยอะถูกไหม
อืม
ก็แกรี่ลินิเกอร์ก็บอกว่าอย่างนั้นก็ให้ทีมเล็กเลือกเลยก็ได้ว่าจะเล่นบ้านใคร
อืมอืม
ตั้งแต่ตอนจับสลากเลย
อืม
อืมอืมอืม
ก็ได้ทีมเล็กในที่นี้หมายถึงทีมต่างชั้นเลยนะ
คือคือมันแก้
อ่าฮะ
เพื่อเพื่อให้เขาได้เงินเยอะๆไปเลย
ได้อะ เออมันมีมุมที่สามารถแก้ได้อยู่
ถูกถูก
ใช่
เออนะครับอ่ะก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อเพราะว่าถ้า ยังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่แฟนบอลจะคิดว่าไอ้โปรแกรมที่มันหนักแบบนี้เฮ้ยช่วงหลังๆมันมีส่วนกับทีมทีมชาติเปล่าวะ
อืม
นะอย่างยกตัวอย่างไอ้ที่เจ็บไปแรดฟอร์ดแฮร์รี่เคนพวกเนี้ย
โอ้โหตัวหลักทั้งนั้น
แล้วศึกยูโรที่กำลังจะมานั่นแหละครับมันอาจจะเป็นสาเหตุต่อเนื่องที่มันทำให้ทีมชาติอังกฤษไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ช่วงหลังๆ
คือการเจ็บมันมาจากการคุณเล่นถี่ด้วยนะ
อืม
แล้วทีมจากอังกฤษใน ยู ซี แอล อ่ะลิเวอร์พูลปี สองพันสิบเก้า แต่ก่อนลิเวอร์พูลจะได้ย้อนกลับไป เจ็ด ปีนะเชลซีสองพันสิบสอง
นานมาก ถูก
ใช่
ถูกไหม
ต้องนะครับแล้วที่เราเอามาพูดกันวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่แค่เพราะเจเก้นคล็อปเพราะลิเวอร์พูลที่ไม่โอเคแต่ทีมอื่นเซาท์แฮมป์ตันสเปอร์นิวคาสเซิลพวกนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่โอเคเหมือนกันหมดแต่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ใช่ เพียงแค่ว่า <laughs> ด้วยความเป็นลิเวอร์พูลด้วยกระพืออะไรออกมานี้ก็โอ้โหในในสื่อต่างประเทศเขาก็
อืม ถูกต้อง
มาเล่นมาเจาะกันแล้ว
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวติดตามดูกันต่อว่าสุดท้ายแล้ว เอฟ เอ จะเลือกยังไง
อืม
จะแก้ไขปัญหายังไงนะครับเราจะต้องมีการจับเข่าคุยกันพูดคุยกับทุกๆสโมสรนะแต่ก็เชื่อว่ามันน่าจะต้องมีการหาทางออก
ครับ
นะครับอ่ะโอเคนี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับก็ฝากทุกท่านรับชมติดตามสองช่องทางเหมือนเดิมนะครับใน Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามหมดหน้าที่ของเราสามคนแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ